ใช่ไหม
สหวิทยาโหรานะ รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการสหวิทยาโหราอีกแล้ว นะ ซึ่งสหวิทยาโหรานี้ ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธาน ก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้วนะครับนะ นะเดี๋ยวรอบนี้อาจารย์โอทำเสร็จแล้วอาจารย์โอจะพักก่อนนะครับนะเพื่อ กินข้าวนะ ท่านอาจารย์โอผู้ มีบารมีชั้นสูงนะเออ นะดูดวงมายี่สิบปีแล้วนะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ อาจารย์โอ้ สิริกร อภิรัตน์ค่ะ
นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการนะครับนะมาเหมือนเดิมครับ กดแชร์ออกไปแซ่ คนละ เก้าพัน เก้าร้อย
ทำยังไงดีเนี่ย อะไรของมันเนี่ย
เก้าสิบเก้า แชร์ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาดูดวงแล้วนะครับนะ นะนี่ขนาดท่านอาจารย์โอขนาด ท่านเหนื่อย นะท่านก็ยังต้องมาดูดวงจริงนะทุกคนนะนะ กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะต้องมีผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อนะครับถ้าไม่มีผู้แชร์ผมถือว่าสละสิทธิ์ในการถามไปเองนะครับ นะอืม กดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะ นะ มาครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ มาครับเร็วๆ นะเร็วแซ่ เดี๋ยวดูให้นะรอเดี๋ยว
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
พีอายุยี่สิบห้าคนคุยชื่อโมจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันไหมเมื่อไหร่ครับนะ เอาละดูว่าจะมีเจ้าจะมีโอกาสได้คุยกับโมอีกไหมนะ มีโอกาสได้คุยกันนะในนาไพ่มันมีอิทธิพลภายในสามวันนี้ผมดูแค่สามวันแชร์แล้วจี๊ดพรุ่งนี้จะไปทำงานจะโดนหลอกไหม ไม่หลอกครับไพ่ The Lover ครับไพ่ดีครับ มีเมตตามหานิยม
ไล่ออกไหมไม่ใช่โดนหลอกไหม
โดนไล่ออกไหม
ไล่ออกไหม
ไม่โดนครับไม่โดนไล่ออกครับไพ่ The Lover ครับอิง
แชร์แล้วค่ะรุ่งรุ้งไหนอิงอยู่ไหน อิง อยู่ข้างใต้ได้เลย แล้วทำไมไม่ดูวันนี้ก่อนนะ
อืม ไม่รู้มันไม่เห็นนะดิมา
แชร์แล้วค่ะรุ้งยี่สิบหกจะได้ทำงานกรมพัฒนาที่ดินไหมคะ จะได้เป็นตัวจริงไหมคะแต่จะมีคนช่วยค่ะอยากลาออกจากธนาคารสองสีค่ะ
ยังไม่ได้ทำครับ ยังครับยังไม่ได้ทำนะครับให้ว่างกันนะสามวันนี้ครับไปต่อครับ
พีอายุยี่สิบห้าคนคุยชื่อโมจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันอีกไหมครับเมื่อไหร่ครับ ถามมายัง
มีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสไพ่อัศวินถือมา
พี พี แชร์แชร์แล้วจี๊บพรุ่งนี้จะไปทำงานโดนอะไรออกไหมอ่ะ
จีถามซ้ำครับ
อิง อิงการเงินเป็นยังไงบ้างคะ
ต้องหาต่อไปครับดิ้นรนครับ
แชร์แล้วค่ะรุ้งยี่สิบหกจะได้ทำงานกรมพัฒนาที่ดิน
ดูไปแล้ว
เบลอายุยี่สิบเอ็ดปีโสดค่ะปีหน้าจะมีคนเข้ามาคุยด้วยไหมคะแล้วดูสามวันเท่านั้นนะคะ
สามวันนี้มีครับนะว่าแค่นี้นะ
มีรักจริงหวังแต่งด้วยนะจ๊ะ
อันนี้ถามซ้ำเยอะๆเราไม่ดูนะครับเพราะผิดกติกาครับมาดูข้างหลังครับนะ
จี๊ดคุณคุยชื่อแนน
เนี่ยจี๊ดสามจี๊ดแล้วเนี่ยเนี่ยจี๊ดสามจี๊ดนะไม่ดูครับ
จี๊ดพรุ่งนี้ไปทำงานจะได้ออกไหม
อืม
จี๊ดอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ไม่ดูครับไม่ดูครับนะคือเขาถามเกินคำถามนะครับ
คนคุยชื่อแนนจะได้คบกันไหมจี๊ดกับแฟนคนชื่อตุ๊กจะได้เลิกกันไหมโอ้โห ชีวิตคุณนี่แบบ
มาดูข้างหลังดีกว่าครับจ่ายค่าครูครับนะขอพร้อมโอนก่อนดูครับเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับกับผมอาจารย์ท็อปครับนะ
กิฟอายุยี่สิบแปดปีบริษัทนารายซุปเปอร์แบ็คที่เพิ่งเข้าไปทำงานหนูจะผ่านโปรไหมคะ
อืม ไพ่บอกดีครับไพ่มันดีนะ ห้าสิบห้าสิบนะแต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณแสดงความฉลาดออกมาคุณก็มีสิทธิ์ได้คือถ้าคุณแสดงความสามารถออกมาไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าคุณเรียนรู้งานเก่งเรียนรู้งานเก่งเรียนรู้งานเร็วคุณก็จะได้ถูกเลือกโดยท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานนะเออนะท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาสู่คริสต์มาสแล้วท่านก็ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ท่านก็ไอ้นี่ขี่หลังไอ้นี่ไปนะ
เมื่อคืนไม่ได้จัด
ไม่เมื่อคืนไอ้นี่ไงขี่หลังไอ้นี่ไปเลยไม่ได้มาจัดไงขี่หลังกวางเรนเดียนไป เลย <laughs> เลยไม่ได้มาจัดนะเออนะขี่หลังกวางเรนเดียนไปนะไล่ไล่หมาหน้าหมู่บ้าน <laughs> กัดกัดนะเออเอาสามห้าใครถามอะไรมา
ค่ะ บี สามสิบห้าครับ
อืม
คนที่คิดร้ายกับเราทั้งที่เราไม่คิดอะไรกับเขาจะเขาจะแพ้ภัยตัวเองไหมครับ
คุณคุณต้องตั้งหลักครับแล้วคุณต้องโหดกับเขาครับไพ่มันว่างั้นนะ อืมมาครับ
ในวันที่ยี่สิบสามคิดว่าจะไปวัดเกิด
อืม
วันเกิดแม่แฟนจะโอเคไหมคะ ทางครอบครัวเขาจะชอบหนูไหม
อย่าเพิ่งไปเลยครับไพ่มันว่าอย่างนี้นะผมดูแค่สามวันนี้ครับวันนี้ไม่ถึงยี่สิบสามวันนี้วันที่สิบเอ็ด สิบสองเพราะฉะนั้นใกล้ๆอีกสามวันคุณค่อยมาถามครับนะแต่วันนี้ไม่ดีครับ
เราดูภายในสามวันเท่านั้นนะคะ ดูเหมือนคุณจะคิดมากไปเยอะเลยค่ะ ทำให้เครียดเปล่าๆ
อ่า
คุณนิ่ม คนชื่อจอนคิดไงกับเราคะ
ดีมีเมตตามหานิยมครับ
คิดอยากเป็นครอบครัว
นะดีมีเมตตามหานิยมนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอไหนดูเวลานี้ ท่านอาจารย์โอก็ได้มาเป็นประธานกันไปแล้วเมื่อคืนนี้นะท่านอาจารย์โอใส่หมวกเนี่ยแล้วก็เอาเอากวางเรนเดียนไปไล่กัดนะเออนะ ต่อสู้ ยึดครองแถวนี้ อ่ะติดต่อ ติดต่อดูดวงกับท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้านะ
มีสองคน
เอามาเลยมามา
ว่าวันนี้จะได้เงินก้อนไหมคะ
ไม่น่าได้ครับไพ่ว่างั้นนะอืมไปต่อครับ
ได้อาจจะอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้แต่ว่าได้แบบที่คุณแบบ
ไม่พอใจอ่ะ
ไม่พอใจกับมันเท่าไหร่ เดือนยี่เดือนสามสิบสี่พิชัยเขาจะ มาขอแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสหรือเปล่าคะรออยู่ค่ะ
ไพ่ดีนะครับนะเขา
จริงจังนะ
ยึดมั่นถือมั่นเราครับนะว่างั้นนะอืมนะ กดแชร์ออกไปแซ่ เพียงคนละเก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้าแชร์อาจจะหมดเวลาลงแล้วนะครับนะเหลืออีกสามสิบวินาทีเดี๋ยวท่านอาจารย์โอก็จะลาไปกินอาหารก่อนนะเมื่อกินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดึกๆค่อยมาทำรายการอีกสองตอนสุดท้าย นะท่านอาจารย์โอ ผู้ที่มาเป็นประธานกันไปแล้ว
อืม
นะ
เขาเป็นคนเลือกอันนี้ให้โอ้ปะ ใช่ปะ หรือว่าเลือกเอง
อาจารย์โอไปเลือกเอง
อืม
อาจารย์เขาไม่ได้รู้เรื่องเท่าไหร่
นี่ใส่แล้วสวยจังเลยชอบ
นะ กดแชร์ออกไปแซ่เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เอาละเวลาก็ได้หมดลงแล้วอะไร
โห
นะ เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะครับโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธานในรายการอีกแล้วไปแล้วครับสวัสดีครับ